สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี Tong Biotec ครับผมนะครับเมื่อนี้ผมมาอยู่ที่จิ๊กโก๋ฟาร์มนะฮะจิ๊กโก๋ฟาร์มปากช่องนะฮะอันนี้คือดวงตะวันนะครับนะดวงตะวันห้าล้านนะครับนะตอนนี้ก็ถือว่าเอ่อนะครับอีกเร็วนี้นะครับนะก็สิเริ่มมีทายาทนะครับไปเห็นละนะครับนะอันนี้คือมาอัปเดตนะครับนะอัปเดตดวงตะวันนะครับนอกจากนี้นะครับนะจิ๊กโก๋ฟาร์มเขาก็มีพ่อพันธุ์ตัวใหม่เข้ามานะฮะฟาลั่นนะฮะตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวเขาก็สินะอัปเดตนะครับนะ ดวงตะวันไปก่อนนะครับเพราะว่าดวงตะวันนะครับนะก็ตอนนี้นะครับนะก็ง่ายขึ้นหลายเลยนะครับง่ายขึ้นมาคักเลยเพราะว่าล่าสุดนะครับที่ผมมาถ่ายนะครับนะมาถ่ายคลิปอยู่นี่นะครับคือก่อนงานสามโกนะครับนะคือเดือนช่วงเดือนมีนานะครับนะช่วงเดือนมีนานะตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ธันวาพี่น้องครับนะเวลาก็ผ่านพ้นไปหลายเดือนละนะครับนะฮะง่ายขึ้นหลายขนาดครับนะสำหรับดวงตะวันนะดวงตะวันห้าล้านนะครับนะฮะ นะเป็นงวดที่นะ สมบูรณ์แบบนะครับนะสมบูรณ์แบบมากๆนะสำหรับดวงตะวันหาล้านนะฮะตอนนี้ง่ายขึ้นหลายครับนะฮะสำหรับนะดวงตะวันนะจิ๊กโก๋ฟาร์มปากช่องนะครับนะ เบิ้งพี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งแผ่นหลังครับตอนนี้นะครับนะฮะหลังนี่นะครับนะฮะเป็นแผ่นเลยนะครับนะเอาสากกันไปปูนอนได้เลยครับนะฮะ นะตะนอกตั้งตรงบล่มนะครับนะฮะ โอ้พี่น้องครับนะฮะถือว่า ง่ายขึ้นหลายนะฮะพิษหูพิษตานะครับพิษหูพิษตานะครับนะฮะพี่น้องสามารถไปเบิ้งนะครับนะอยู่งานดอนเจดีนะครับวันที่สี่นะครับวันที่สี่ธันวาสองห้าหกสี่นะฮะงานดีๆที่พี่น้องบุคคลพลาดนะครับแล้วก็ไปเบิ้งดวงตะวันนะครับว่านะครับจากงานสามโก้นะครับนะตอนนี้ก็นะผ่านมาหลายเดือนนะครับว่าง่ายขึ้นมาขนาดไหนนะครับนะผมมาเห็นผมยังตกใจเลยครับนะฮะมันง่ายขึ้นขนาดครับพี่น้องครับนะเต็มตานะครับนะเต็มตานะครับนะเป็นงัวตัวนี้เป็นงัวง่ายขึ้นหลายนะครับเป็นงัวโค้งสร้างดีนะเบิ้งหูครับพี่น้องครับนะฮะตัวนี้นะครับนะจุดเด่นเลยนะครับนอกจากเรื่องสีแล้วนะครับนะเรื่องเขาเป็นงัวที่ทรงหูดีนะครับแต่เป็นงัวที่ทรงหูดีนะตาน้อยเลยตัวนี้นะครับนะเบิ้งพี่น้องครับเป็นงัวที่ใบ ใบกว้างนะครับนะ เป็นงัวที่ใบกว้างแล้วก็ทรงทรงหูดีนะเบิ้งครับกำบ้องนะครับนะกำบ้องนะฮะเลยปากเลยครับตัวนี้นะครับนะฮะ นะดวงตะวันนะครับนะตอนนี้ก็นะฮะตั้งแต่เดือนมีนามานะครับนะถือว่านะฮะตอนนี้ก็นะฮะเป็นนะพอพันธุ์ที่มียอดขายน้ำเชื่อนะครับนะฮะสูงสุดละนะครับนะเพราะว่าตอนนั้นขายยาวมาเลยนะครับนะฮะเพราะว่า นะดวงตะวันนะครับตอนนี้ก็นะยอดขายก็ทะลุห้าล้านไปแล้วนะครับนะเห็นนะฮะทะลุห้าล้านไปแล้วนะครับ ผู้พี่น้องครับนะฮะผู้ใดที่ผสมไปฮะบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะฮะ นะเบิ่งครับนะฮะโครงสร้างนะครับนะหนังหนาซายใหญ่นะสำหรับดวงตะวันนะครับนะฮะ บอโถ
ขนาดผมสูงร้อยแปดสิบกว่า
นะฮะ นะกำลังปรับกล้องอยู่ <laughs> นะฮะนะสุดยอดนะครับนะ เดี๋ยวมาถ่ายรอบโตบ้างครับพี่น้องครับนะฮะเดี๋ยวมาถ่ายรอบโตให้บ้าง นะฮะ พี่ต้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะพี่ต้านะฮะเจอกันทุกรอบนะครับมาถ่ายดวงตะวันนะพี่ต้าคนดูแลนะครับนะฮะ
มือเลี้ยง
มือเลี้ยงมือเลี้ยงนะอาบน้ำมันกันตัวมือเห็นลงคลิปอยู่ <laughs> นะฮะ อ๋อตัวพี่น้องครับนะง่ายขึ้นหลายครับนะตอนนี้ก็นะครับมันช่วงเข้าหนาหนาวแล้วครับช่วงนี้นะครับนะช่วงนี้ก็นะหัวดำท้ายดำนะกลางแดง นะครับนะแข้งขาดีครับนะดวงตะวันนะครับเขาจะเป็นงัวทีนะครับนะกระทู้ขาดีนะขาสวยนะครับนะเบิ้งครับนะกีบสวยเฮ็ดให้รองรับน้ำหนักดีๆนะครับรองรับน้ำหนักดีๆนะคอขาแข็งแรงนะครับนะเบิ้งครับพี่น้องครับนะถือว่าเป็นพอพันธุ์ทีนะครับมีความครบเครื่องนะครับนะครบเครื่องอีกตัวหนึ่งเลยนะครับนะทางนี้ย้อนแสงเล็กน้อยครับแต่ผมเอ่อมาไทยพี่น้องเพราะว่าผมที่ต้องการไทยเห็นมันรอบโตนะครับนะฮะเบิ้งครับไข่ไข่สวยนะครับนะฮะไข่สองใบนะครับนะฮะเสมอกันสองข้างนะฮะลึงสวยนะครับงัวแบบนี้นะขึ้นแม่นครับพี่น้องครับนะจะขึ้นดีนะลึงฉากประมาณนี้นะครับนะจะขึ้นดีนะแม่นนะครับนะไข่สวยนะครับนะสองใบชัดเจนนะฮะกับไข่นี่นะแยกกันนะ ชัดเจนนะครับแบบนี้สีได้น้ำเชื่อดีน้ำเชื่อแข็งแรงดีนะครับสำหรับดวงตะวันห้าล้านนะครับ ง่ายขึ้นหลายพี่น้องครับนะง่ายขึ้นหลายนะตะนอกตั้งตรงครับมาเบื้องนอกครับนะ นอกตั้งตรงเลยนะครับนะบลมเลยนะครับนะ นะกระบาลบนสวยนะครับนะกระบาลบนสวยทางเขาดีนะครับนี่กระบาลนี่ขึ้นได้อีกหลายนะครับเพราะว่านะเขาแหงทางออกนะครับนะเขาแหงแท้งออกนะแหงดันกระบาลขึ้นไปอีกนะครับนะเขาเป็นว่ากรอบปากเล็กนะครับนะเบื้องครับกรอบปากนะครับเขาจะ กรอบปากนะปากบนนะฮะครอบปากล่างชัดเจน นะครับนะฮะ กรอบปากสวยนะกรอบปากเล็กนะครับนะเบื้องครับใบกว้างใบบางนะครับนะ นะทรงสวยนะครับนะทรงสวยนะสำหรับดวงตะวันห้าล้านนะครับนะดวงตะวันห้าล้านนะครับอัปเดตมื้อนี้นะครับนะมื้อนี้ก็ วันที่วันที่สองไหมวันนี้พี่ต้า
วันที่สอง
วันนี้วันที่สองนะครับนะวันที่สองนะกับก่อนงานดอนเจดีสองมื้อนะฮะอย่าลืมนะครับมาเงินนะครับเขาจะไปเบิ้งตัวจริงนะครับนะของดวงตะวันนะครับนะว่านะใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนนะผมมาตอนนี้มาผมยังตกใจนะครับพี่น้องครับนะเวลาผ่านไปนะฮะ ผมนั่นมันก็เดือนมีนาเนาะนะนี่ก็เดือนนั่นละเก้าเดือนนะครับพี่น้องครับนะเก้าเดือนละที่ผมไม่ได้พอดวงตะวันครับนะ นะถือว่านะฮะตั้งตาขึ้นหลายครับนะ ปิดตาแล้วอยู่ทุกมืออาบน้ำทุกมือบ่ตั้งตาดอกนะ ผมนี่ครับโดนๆว่าเทียหนึ่งนะครับนะฮะก็สิเห็นความเปลี่ยนแปลงนะของความเปลี่ยนแปลง นะครับนะฮะ พี่ต้าครับนะเชิญฝั่งนี้นะครับนะฮะเข้าเฟรมหน่อยเข้าเฟรมหน่อยนะครับนะฮะ พี่ต้าวันนั้นนะครับนะฮะตอนนี้วันงานดอนเจดีนะครับน้ำเชื้อขายยังไงครับ
ก็ สิบสองหลอดสิบสองหลอดหนึ่งหมื่น
สิบสองหลอด หนึ่งหมื่นบาท
แต่ได้จับฉลากสองครั้ง
จับฉลากนี่คือยังไง
คือจับฉลากนี่เราจะมี มีน้ำเชื้อฟรีหนึ่งหลอดสองหลอดสามหลอดไง
อ๋อ
เพราะทุกใบอะมีแน่
นั่น มีแน่ๆหนึ่งหลอดอ๋อครับเพราะฉะนั้นนี่คือ
มีแน่ๆขั้นต่ำหนึ่งหลอด เออ ถึงสามหลอด
นะครับนะฮะมีโอกาสได้ ชุด
ได้แน่นอนอ่ะ
ได้แน่นอนเนาะนะครับนะได้หลายหลอดด้วยนะฮะถ้าโชคดีนะครับนะฮะพี่น้องครับนะฮะแล้ววันนั้นเรามีอะไรนะมีก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงด้วยนี่ว่าวันนั้นน่ะเห็นโพสต์ลงอยู่
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับผมเหมาก๋วยเตี๋ยวไป
เหมาก๋วยเตี๋ยวไปหลายร้อยชามเลย
ครับผม
นะฮะเชิญที่เต็นท์นะจิ๊กโก๋ฟาร์ม
ครับผม
นะครับนะน้ำเชื่อดวงตะวันนั่นนั่นนะครับพี่น้องครับนะฮะก็มีช่วง นะฮะเป็นช่วงโปรโมชั่นเนาะก่อนก่อนลูกดวงดวงตะวันออกมาเนาะ
ใช่จะออกเนี่ยปลายปลายเดือนเนี้ยปลายเดือนธันวาเนี่ยเนี่ย
เยอะด้วย
เยอะเลยล่ะ
เพราะว่าช่วงตั้งแต่มีนา ตั้งแต่นั้นมาขายตัวเดียวเลยนะ
ทุกวัน
ดวงตะวันถือว่าขายแทบตัวเดียวเลยเพราะว่าตัวอื่นนะตอนนั้นขึ้นดาวรุ่งดวงใหม่ยัง
เพราะว่า
เพิ่งจะได้รีดตอนนั้น
ผสมวันเป็นสิบสิบตัวเลยเริ่มตั้งแต่ขายมานะ
ครับ
ลูกผมว่าออกไล่กันแบบโอ้โหเยอะมากอ่ะ
เยอะมากเนาะนะครับพี่น้องครับนะฮะ
ใช่
ดวงตะวันนะครับนะอัปเดตนะครับนะมื้อนี้นะครับนะวันที่สองธันวาคมสองห้าหกสี่นะครับนี่คือดวงตะวันนะครับนะฮะแล้วก็เมื่อเตรียมถังนะครับนะฮะ นะสำหรับเกษตรกรนะครับนะเตรียมถังไปเลยแล้วก็นะครับกับหมอผสมเทียมนะครับนะเตรียมถังไปเลยนะครับเมื่อเขาก็มีน้ำเชื้อไว้นะครับนะไว้ถ่ายบริการแล้วก็ที่นี่ก็นะครับก็เมื่อมีการจับฉลากนะครับนะฮะนะได้เมื่อนนะครับนะได้หลายหลอดครับพี่น้องครับนะฮะ นะได้เพิ่มอีกหลายหลอดครับนะผู้ใดโชคดีก็ได้อีกหลายหลอดได้แล้วครับนะ
แต่ชุดหนึ่งได้สิบแปดหลอดเลย
นะ สิบแปดหลอดหูยนะฮะนะฮะ
ชุดหนึ่งนะ เปิดจับตลาดกันได้อีกหัวเป็นสิบแปดเลยอ่ะ
ครับนะฮะสุดยอดแล้วครับแบบนั้นนะครับถือว่านะครับเมื่อนคือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับนะก่อนดวงตะวันออกนะครับนะก่อนดวงตะวันออกนะครับ ลูกของดวงตะวันก็เริ่มเริ่มออกกะสิเริ่มตั้งแต่ มกราครับพี่น้องครับนะช่วงแรกนะสิเริ่มออกเห็นผลงานละนะครับนะ
ผมว่าปลายเดือนธันวาต้องมีเริ่มออกมั่งล่ะ
แม่นบ่ครับนะปลายเดือนธันวาเริ่มออกอีกเนาะ
ใช่ต้องมี
เนี่ยพี่น้องครับมื้อนี้อัปเดตนะครับนะฮะ ยาวๆนะครับนะให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับความสมบูรณ์ของสุดยอดพ่อพันธุ์นะดวงตะวันห้าล้านนะครับถือว่ามื้อนี้นะครับใหญ่โตมโหฬารนะครับนะใหญ่เป็นงัวกระดูกใหญ่นะครับนะสูงใหญ่นะครับนะหนังหนาซาใหญ่นะครับนะสำหรับดวงตะวันนะครับสมบูรณ์ขึ้นหลายครับนะฮะเพราะว่าเขาเริ่มอายุเขาเริ่มได้ละนะครับนะเขาเริ่มได้ละนะครับ ป๊า
อายุสามสิบเดือนได้เอ้ยยี่สิบเก้าเดือนแล้วนะ
ด ครับนะฮะ โอเคพี่น้องครับนะฮะอย่าลืมนะครับเตรียมถังนะครับนะผสมเทียมไปเลยนะครับนะไว้จะซื้อนะน้ำเชื่อดวงตะวันนะครับนะฮะ นะเมื่อกับมีไว้บริการแน่นอนนะครับ โอเคครับพี่น้องครับเหล่านี้พี่น้องครับนะมีนะครับดาวรุ่งนะครับนะฮะตัวนี้นะฮะซุปเปอร์มาริโอนะครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่ตานี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายมุมนี้กันนะฮะ
อันนี้มันยืนสวยมากเลย
เออ อันนี้ยืนเองพี่น้องครับนะฮะอันนี้ยืนเองนะคือซุปเปอร์มาริโอนะครับนะเป็นลูกมาริโอนะที่จุดเด่นตัวนี้นะครับนะนอกจากทรงนะใบสวยแล้วนะครับ ผมอยากให้เบิ้งนะฮะกระบาล นะอยากให้เบิ้งกระบาลนะดังกระบาล ป๊าตัวพี่น้องครับนะฮะเป็นงัวที่กระบาลดีหลีนะครับนะฮะ กระบาลบนดีนะครับนะดั้งสวยนะฮะเบิ้งดั้งเขาครับนะฮะดั้งสวยตาสวยครับนะฮะตาสวยนะฮะนะปากบนครอบปากล่างชัดเจนนะครับนะฮะเพราะว่าปกตินะครับนะ นะนะครับนะ ว่ากระบาล ดั้งสินะครับนะส่วนมากบางทีนะครับก็จะนะเห็นว่ามี นะปากยื่นจักหน่อยนะครับในตัวนี้นะครับ ปากบนครอบปากล่างชัดเจนนะครับนะฮะ เบิ้งทรงใบครับนะสวยงามนะครับนะ บิดเป็นเกลียวเลยนะครับนะดอกสว่านนะครับนะเสมอกันสองข้างนะครับนะฮะ นะถือว่าเป็นลูกมาริโอที่นะที่กระบาลดีมากๆนะฮะเบิ้งเนื้อโตครับพี่น้องครับนะฮะเบิ้งเนื้อโตนะครับ นี่ฮะสีนะฮะสีนี่ไม่ได้อาบน้ำนะครับนี่คือสีสีธรรมชาติเลยนะครับนะอยากเบิ้งนะครับนะ
ธรรมชาติไม่ได้ไม่ได้
นะ บ่ได้อาบน้ำเลยคือ แดงก็นี่กับสีท่าบ้านพี่น้องครับนะฮะ แดงก็นี่กับสีท่าบ้านละนะครับ นี่คือสีธรรมชาติเลยนะครับบ่ได้อาบน้ำเลย นะครับนะเบิ้งความสมบูรณ์นะครับเบิ้งความสมบูรณ์ สิ่งที่สำคัญนะผมให้เบิ้งนะฮะคอขาเขานะครับนะการยืนนะกีบเพื่อยังกีบหมูครับ นะกีบสวยนะครับนะเฮ็ดให้รองรับน้ำหนักได้ดี เราเป็นงัวที่อยากไงครับเพราะว่าคอขาเขาเงาสูง นะครับนะนี่ง่ายขึ้นได้อีกหลายครับเพราะว่าเนื้อยังนุ่มหลวมอยู่นะครับหนังยังนุ่มหลวมอยู่ครับนะ ง่ายขึ้นได้หลาย นะครับ อ๋อตัว นะครับ เมื่อเห็น เห็นเฟซผู้ใดขึ้นลงไปนะเปิดราคานะสอง นะ x x x นะสองล้านเท่าไหร่ไม่รู้ <laughs> นะครับพี่น้องครับนะสำหรับ
อยากขาย
นะอยากขายนะสองล้าน x x x นะสอง x x นะไม่รู้ว่าสองสองเท่าไหร่นะครับนะ นะ
แต่เขารู้ทุนกัน
ครับนะ
ส่วนลักษณะ
นะสุดยอดนะฮะสำหรับซูเปอร์มาริโอนะครับเบื้องทรงใบครับนะฮะ โคนกำกลางบานปลายก้อยนะฮะแล้วก้อยเขาเสมอกันสองข้างนะครับนะผมให้เบิ้งเลยนะก้อยเขาเสมอกันสองข้างนะฮะใบกว้างครับนะเป็นว่าที่ใบใบกว้างทรงสวย นะครับนะที่สำคัญนะครับนะคือ เป็นงัวที นะครับนะกระบาลบนดีแล้วก็ดั้ง ดั้งคมครับนะรูปมันสินะครับพี่น้องครับนะระวังบาดมือแบบนี้นะครับนะแห่งทางเขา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 นี่ครับดันออกมานะกระบาลบนขึ้นไปอีกหลายนะครับนะถือว่าเป็นงัวทีนะ สวยสมบูรณ์แบบครบเครื่องอีกหนึ่งตัวนะครับนะสำหรับซูเปอร์มาริโอนะจิ๊กโก๋ฟาร์มปากช่องนะฮะนาติดตามครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับนะ น่าติดตามมากๆเลยนะครับถือว่าเป็น งัวนุ่มดาวรุ่งนะครับนะ เราเมื่อนะครับพี่น้องครับสามารถไปเบิ้งโตจริงนะครับไปเบิ้งโตจริงได้อยู่งานดอนเจดีนะครับวันที่สี่ธันวาคมสองห้าหกสี่นะฮะที่อนุสรณ์ดอนเจดีนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับนะซูเปอร์มาริโอนะครับนะฮะ นะก็นะฮะตอนนี้กี่เดือนนะพี่ต้าตอนนี้
สิบหกเดือน สิบหกเดือนยี่สิบวันสิบหกเดือนสิบสิบเจ็ดสิบแปดวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็นะครับนะสิบ
หกเดือนกว่า
สิบหกเดือนกว่าเนาะ
อืม
นะฮะสิบหกเดือนกว่าพี่น้องครับนะฮะสิบหกเดือนกว่านะถือว่า โอ้พี่น้องครับนะฮะง่ายขึ้นหลายนะเป็นนะเป็นนุ่มแล้วครับตอนนี้นะครับเป็นนุ่มละนะครับนุ่มรอเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับกับอนาคตนะครับนะกับกลางกลางปีน่าจะรีดได้เนาะ
ผมว่าเดือนไอ้ ค่ายกลางกลางอ่ะ
กลางๆเนาะ
ค่ายเดือนเมษาเนี่ย
ประมาณเดือนเมษายนนะครับพี่น้องก็สิเริ่ม test ได้ละนะเริ่ม test เริ่มรีดได้แล้วนะสำหรับซูเปอร์มาริโอนะครับนะฮะ
มีนาเมษา
นี่พี่น้องครับนะฮะตัวนี้นะครับฝากไว้ใน สวยมากๆครับนะล่อมากๆนะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะของนะฮะพี่น้องเกษตรกรผู้ หลักงามนะครับนะซูเปอร์มาริโอนะครับตัวนี้นะครับถือว่าเป็นทายาทมาริโอที่มีความ ครบเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับนะฮะ หล่อมากๆนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะนี่พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะฟ้าลั่นนะครับเพราะว่านะมีพ่อพันธุ์ตัวใหม่เข้ามานะครับเป็นงัวบาโบสนะครับนะฮะบาโบสสุดคลาสสิกนะครับฟ้าลั่นนะครับนะฮะฟ้าลั่น นี่พี่น้องครับนะพาเบิ้งฟ้าลั่นนะครับ ป้าตัวเห็นได้ในรูปครับพี่น้องนะฮะเห็นได้นั่นเพราะว่าผมนะฮะ เมื่อโตจริงเนี่ยหูใหญ่ขนาดครับนะฮะฟ้าลั่นนะจิ๊กโก๋ฟาร์มนะครับนะจิ๊กโก๋ฟาร์ม ป้าโตนะครับนะ ผมอยากเบิ้งโตเขาครับนะฮะโตเขานี่คือประทัดหลังนี่ตรงเลยพี่น้องครับเคยเห็นไม้บรรทัดป่ะครับไม้บรรทัดว้างนี่ฮะตรงขนานเลยนะครับนะฮะแนวสันหลังนี่ตรงนะครับนะฮะเป็นงัวที่ นะฮะแล้วก็เขาเป็นงัวที่ลำโตนี่โอ้นะครับพี่น้องครับลำโตยาวนะฮะสองท่อนเลย นะฮะ นะยาวสองท่อนเลยพี่น้องครับนะฮะ อ๋อโตนะ ฟ้าลั่นนะครับนะฮะ ตัวนี้เป็นลูกของบูสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะฮะแม่เป็นสายของ
แดงอีสานฮะ
แดงอีสานพี่น้องครับนะฮะบูสองนะฮะสายตังนะครับนะฮะสายตัง นะครับ นะฮะถือว่านะครับ ตัวนี้นี่ถือว่าผสม นะได้หลายนั่นเลยเนาะนะครับนะฮะผสมสายสั้นได้เลย นะครับนะเพราะตัวนี้นะฮะลูกลูกลูกหลานของนะฮะของเจ้าสั้นนะครับนะฮะหลายนะพี่น้องครับนะฮะนะตัวนี้นะครับก็ถือว่านะครับนะก็สามารถสิมาไขว้เนาะนะฮะไขว้กับสายเจ้าสั้นได้หลายเลยนะได้ได้ดีเลยนะตอบโจทย์นะครับนะฮะเบิ้งใบพี่น้องครับนะฮะนะเบิ้งใบครับ
ใช่ตัวนี้
เป็นว่าใบหลายนะครับนะใบหลายนะครับนะ นี่นะฮะให้พี่ตานะนะจูงให้เบิ้งนะครับนะฮะ ที่
ดูเหมือนนั้นนั้นนะโอ้ตัวมันหนาปึ๊ก
อุ่นหนาเลยครับนะฮะ พี่ต้าตอนนี้มีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
ครับผม
ชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละสามพันฮะ
พี่น้องครับนะฮะน้ำเชื้อชุดละสามพันนะครับนะฮะพี่ต้าไปผูกไว้เลยก็ได้นะ
สองหลอด
ป๊าโถพี่น้องครับนะฮะไอ้เบิ้งครับนะฮะ เบิ้งเบิ้งการโตครับพี่น้องครับประทัดหลังนี่ตรงเลยนะฮะเป็นงัวที่นะฮะสองทอนนะครับแล้วก็ประทัดหลังตรงนะฮะตะนอกตั้งตรงครับบ่ล่มนะครับนะฮะ นะเบิ้งไข่ไข่สวยนะครับนะไข่สวยนะครับลึงสวยแบบนี้ขึ้นแม่นแน่นอนนะตั้งฉากนะครับนะกีบขาดีครับนะกีบขาดีนะฮะล้อมล้องรับน้ำหนักดีๆนะครับนะฮะ อู้นะหางนะฮะผู้หางดำสนิทนะครับนะฮะ ทรงหูไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าบูสองนะฮะเรื่องทรงหูเนี่ยนะครับนะฮะถือว่าเขาโดดเด่นอยู่ละนะครับตัวนี้เหมือนพ่อมากเลยนะตัวนี้นะสีสีพ่อเขาเลย ตัวนี้มันเหมือนนั่นนะบูอะไรนะบูบาเซนเลยนะเนี่ย นะครับนะฮะแบบนี้เลยนะตัวเนี้ยเหมือนเหมือนสายเหมือนเหมือนต้นสายเขาเลยนะครับนะฮะบลูบาซินนะครับนะตัวนี้นะครับนะฮะ ป้า ตัว นะฮะ น้ำเชื้อชุดละสามพันเนาะ
ครับผมสอง
กี่หลอดครับนี่
สิบสองหลอดครับ
สิบสองหลอดพี่น้องครับนะฮะสิบสองหลอดนะฮะสามพันนะพี่น้องครับนะถือว่าเป็นราคานะครับนะเกษตรกรเลยนะราคาหลากหยาเลยนะครับพี่น้องครับ นะครับสำหรับหมอผสมเทียมนะครับนะท่านไหนนะครับนะฮะสนใจนะครับอยากได้ นะครับนะน้ำเชื้อของ นั่นฟ้าลั่นไปนะครับนะฮะผมไม่เห็นลูกซ้ายตัวนึงอยู่ขอกแซกดิขายไปแล้วบักงามเลย
เออ
นะครับนะฮะ
ใช่ใช่ลูกมัน
แอนเห็นขายแล้วมั้งเสียแซก
เห็นลงไปเมื่อเมื่อเมื่อวานก่อนนะ
นะ นะเสียแซกว่าขายไปแล้วสันว่าโอ้ตัวนั้นงามครับตัวนั้นนะนะเป็นนะฮะอนาคตพอพันธุ์เลยตัวนั้นนะครับเป็นลูกของฟาลันนี่เนาะ
ใช่ใช่
นะเป็นลูกของฟาลันนะครับนะเบิ้งพี่น้องครับเบิ้งคอครับนะฮะเบิ้งทางเขาครับนะฮะทางเขาสวยกับบานบนดี นะฮะกับบานบนดี นะครับกับบานบนดี นะทางเขาเนี่ยแทงมาทางหลังเลยครับนะฮะ ทรงสวยครับนะฮะโคนกำกลางบานไปก้อยครับตัวนี้ครับนะฮะ ลูกของบูสองนะครับถือว่าเป็นลูกของก็สามารถที่มาไขว้นะฮะสายเจ้าลักนะครับนะฮะสายเจ้าซันนะครับนะฮะ ได้ยังดีเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้สายซันหลายนะครับนะฮะลูกหลานเจ้าซันหลายมันก็ต้องหาสายนะครับนะที่ข้างๆกันนะครับตัวนี้ครับตอบโจทย์เลยนะครับตอบโจทย์เลยแล้วกันนั่นที่สำคัญนะครับนะจิ๊กโก๋ฟาร์มเขากะนะครับนะฮะกะ ราคาน้ำเชื้อนะครับถือว่ามิตรภาพนะเกษตรกรเลยนะครับแค่ชุดละสามพันนะครับนะสิบสองหลอดนะครับนะฮะ ง่ายงานพี่น้องครับนะตัวนี้นะครับนะสำหรับจิ๊กโก๋ฟาร์มปากช่องนะครับนะเขาก็มีนะครับนะสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับนะฮะ เนี่ยพี่น้องครับนะบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับนะช่วงนี้นะครับนะอากาศเย็นสบายปลอดโปร่งนะครับ นะเจ้าฟ้าลั่นนะครับนะ พี่ต้าวันนั้นเอาไปงานอยู่ใช่ไหมฮะวันนั้น
ไปนะทุกเออวันที่สี่เนี่ย
วันที่สี่ไปงานดอนเจดีเนาะ
ครับผม
นะฮะนะผู้ใดนะครับนะสนใจน้ำเชื้อของฟาลั่นนะครับนะเตรียมถังมาเลยนะพี่น้องครับนะฮะ น้ำเชื้อมีนะครับนะไว้บริการแน่นอนนะครับนะฮะวันนั้นเพียงพอไหมครับวันนั้นนะ
นะ
วันนั้นเตรียมไป หลายหลอดใช่ไหมวันนั้นนะหลายร้อยหลอดเนาะ นะสำหรับนะฟาลั่นนะครับ
ใช่ ตอนนี้ฟ้าลั่นมีมีอยู่ประมาณตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแปดแปดเก้าร้อยได้
นะฮะเพราะนั้นนะครับนะฮะก็เตรียมไว้ให้พี่น้องเกษตรกรนะสำหรับงานดอนเจดีนะครับนาสิเพียงพอนะครับนะฮะแต่ก็รีบๆกันพี่น้องครับนะฮะ นะครับ พี่น้องครับนะฮะใหญ่หนาขนาดครับนะฮะบาโบสสุดคลาสสิกนะฮะตัวนี้กระแสนะฮะงัวโบสนะกำลังกลับมาพี่น้องครับนะฮะ นะสุดยอดนะครับนะฮะ โอ้ยใหญ่ขึ้นหลายพี่น้องครับนะสำหรับฟ้าลั่นนะครับนะ บ่ได้นะ นะสวยสมบูรณ์แบบนะครับ ตัวนี้พี่น้องครับนะฮะสายต่างห่างสั้นตัวนี้นะครับนะฮะสามารถไขว้กับสายเจ้าสั้นได้อย่างดีเลย นะสายเลือดดีพร้อมนะครับนะบูสองนะครับนะฮะบวกกับนะฮะ แดงอีสานนะครับนะโอเคพี่น้องครับนะฮะอย่าลืมนะครับนะประชาสัมพันธ์นะครับนะประชาสัมพันธ์ วันเสาร์นะครับนะฮะวันเสาร์ดีซีนะฮะอีกกี่จักมือนะครับนะฮะอีกมือสองมือนี่นะครับนะฮะกลับไปพอกันอยู่งานดอนเจดีสำหรับจิ๊กโก๋ฟาร์มเฮานะครับนะกสีน้ำไปเทิง นะครับนะฮะดวงตะวันนะฮะฟ้าลั่นนะฮะแล้วก็ซุปเปอร์มาริโอนะครับนะฮะนะก็ไปเบิ้งโตจริงนะครับได้อยู่งานดอนเจดีนะครับแล้วก็เมื่อเขาก็จะมีอยู่เต้นกันนะก็จะมีนะก๋วยเตี๋ยวนะครับเลี้ยงฟรีนะครับนะฮะ โอเคครับนะครับ นะฝากติดตามพี่น้องครับนะฮะ พี่ต้ามีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ของจิ๊กโก๋ฟาร์มไหมครับนะฮะ
วันที่สี่เจอกันครับที่เต็นท์จิ๊กโก๋ฟาร์มเลย
นะครับมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อย
อ่าอันนี้อร่อยแน่ เดี๋ยว
ครับผม
หนองโดนเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งหนองโดนเลย
<laughs> เบอร์หนึ่งน้องโดนเลยนะ
ครับผม
โอเคครับนะมื้อนี้ผมต้องไบโอเทคนะครับนะฮะกลับมานะครับนะอัปเดตนะพ่อพันธุ์ของจิ๊กโก๋ฟาร์มนะครับนะกลับไปรับชมกันในงานดอนเจดีนะฮะ นะพี่ต้านะถ้ามีใครสนใจนะอยากเข้ามาเยี่ยมชมตัวจริงนี้นะอยู่ที่ไหนนะพิกัดฟาร์ม
ไออยู่หนองหนองอีเหลือฮะ
น้องอีเหลอ
ครับผม
ครับนะอำเภอปากช่องเนาะ
ปัก ใช่ปากช่องฮะ
นะครับก็ มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับ
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
สี่สี่ ศูนย์ศูนย์สามตัวแล้วก็หนึ่งห้าครับ
โอเคครับพี่น้องครับนะฮะผู้ใดสนใจน้ำเชื่อของดวงตะวันนะฮะแล้วก็ฟารันนะสามารถที่ที่กิ้งก้างนะครับมาที่เบอร์โทรที่พี่ตาได้แจ้งไว้นะครับสำหรับผมไม่ต้องไบเทคนะครับนะพี่ต้านะครับขอไลฟ์ซีนะเจอกันที่งานดอนเจดีนะครับนะอย่าลืมนะพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ